โอเค ก็มาอยู่กับบ้านผม ลาจากเพื่อนมาแป๊บหนึ่งวันนี้วันเสาร์อาทิตย์ไง วันนี้เราจะมา ผสมอาหารกัน มาถือกล้องดิ ถือกล้องดิ ถือให้ตรงอย่างนี้นะ เอาให้อย่างนี้นะ ให้ได้อย่างนี้นะ มาเซลฟี่กันนะฮะ ตาย คือส่วนผสมที่เราใช้ก็คือไม่มีอะไรมากสแน็คแจ็คและเกลือ และมาตรฐานพรบทุย ก็ เดี๋ยวแกะก่อนแป๊บนึง กลับมาอีกครั้งก็ ซึ่งรู้ว่าเฮ้ย ซึ่งรู้สแน็คแจ็คนี่มันก็เค็มอยู่แล้วใช่ไหมแต่เราจะปรุงให้รสมันเค็มยิ่งกว่าเดิม ก็รอผมอีกแป๊บนึงขอตัดไปอีกตอนนึงแกะดิ แกะดิ
แกะเองสิ
โอเคแล้วก็ได้ทำการปรุงเสร็จเรียบร้อยก็เริ่มแรกมาก็เทสแน็คแจ็คใส่จานนะครับ หรือเอาเฟรนช์ฟรายที่มันเป็นอะไรแจ็คห่อสีฟ้าเนาะใช่ไหม ไม่รู้ถามมันไม่ยอมตอบ ก็หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องสนอะไรมากมาย ใคร ฟังผมดีๆนะใครจะใช้ช้อนก็เชิญใช้ไปแต่ผมเป็นคนชอบกินเกลือ ตอนเทก็ต้องระวังระวังหน่อย ลงไปจริงๆนั่นแหละเนี่ยขาวๆขาวโบ๊ะโอ๊ะจะ
อือหืออร่อยสุด
ก็ต้องมองในกล้องเนาะ โอเค ก็เราก็จะมาลองจิ้มกินกัน จะอ้วก ยกนิ้วเลยอร่อย
ๆอือหืออร่อยแล้ว
แต่อย่าเทเกลือมากนะครับมันจะทำให้แบบรสชาติไม่กลมกล่อม เราเพิ่งทำครั้งแรกโอเคขอบคุณครับ